สวัสดีค่ะ พบกับพี่แก้วนพเก้าใน Fastduang community ของคนชอบดูดวง ดวงเด่น แม่นยำทันใจต้อง Fastduang นะคะ คลิปนี้ part ที่ 2 นะ ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนะคะ วันที่1ถึง15สำหรับอีก 6 ราศีหลังค่ะ ลัคนาราศีตุลจนถึงลัคนาราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างรับฟังกันเลยนะคะ ลัคนาราศีตุลดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม วันที่1ถึง15 เป็นยังไงคะ เรื่องการงานต้นปีนี้นะ ระวังการมีปัญหากับลูกน้อง คนที่เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ ระวังการมีปัญหากับบริวาร ระวังการมีปัญหากับคนรอบตัว ที่สำคัญในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังไม่ได้เป็นช่วงที่เหมาะกับการที่จะทำงานในเชิงรุกนะ งดการขยับขยายงาน งดการขยับขยายธุรกิจก่อน เป็นช่วงที่ต้องแบบอยู่นิ่งๆนะคะทำงานเดิมๆไปก่อนถึงจะไม่เกิดปัญหาค่ะ เรื่องการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรก เป็นกำลังใจให้คนเกิดลัคนาราศีตุลเลย เพราะว่าจะมีโอกาสได้เงินค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอกาสของการได้เงินก็ต้องทำใจหน่อยค่ะว่า 1. ได้น้อยกว่าที่คิดอ่ะหรือรายรับผลกำไรน้อยกว่าที่คิด หรือคนที่ทำมาค้าขายเงินที่เข้ายอดที่เข้าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตามเป้านะคะ แต่ถามว่าได้ไหมได้ค่ะ เรื่องความรักถึงแม้มันจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่าปล่อยผ่านให้ใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา เพราะว่าบางทีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละมันจะเป็นบ่อนทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ เรื่องสุขภาพ ลัคนาราศีตุลนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วยในช่องท้องนะ มันชัดเจนมากๆ อาหารเป็นพิษ ท้องอืดท้องผูกท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูแลเรื่องอาหารการกิน แล้วก็ดูแลเรื่องกระเพาะอาหารลำไส้อะไรต่างๆของคุณให้ดีค่ะสำหรับมงคลเสริมลัคนาราศีนะคะ พี่แก้วแนะนำให้ขึ้นที่สูงไปเลยนะคะไหว้สักการะพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองที่วัดสะเกษเดินขึ้นที่สูง ชีวิตจะได้สูง ชีวิตจะได้รุ่งโรจน์เป็นมงคลรับปีใหม่ค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมกราคมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ วันที่1ถึง15นะคะ เรื่องการงานคนเกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยน่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นจังหวะของการขยับขยายงานที่ทำขยับขยายธุรกิจที่ทำทำให้เกิดความเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ และที่สำคัญนะตั้งแต่วันที่ 14โอ้โหมันก็อาจจะเกือบจะหมดครึ่งเดือนแรกไปแล้วสักนิดนึงนะคะ จะมีโอกาสหรือมีช่องทางเกิดขึ้น อาจจะเป็น connection อาจจะเป็นการติดต่อการเจรจาอาจจะเป็นการเดินทางค่ะ จะเป็นช่องทางใหม่ๆที่ส่งผลดีกับงานของคุณนะคะ เรื่องการเงินใครทำงานในลักษณะของการมีหุ้นส่วนมี partner มีคู่ค้านะคะ มีการร่วมหุ้นลงทุนอันนี้ดี เพราะว่ามีโอกาสได้เงินจากหุ้นส่วน การค้าการขายมีกำไรค่ะพ่อค้าแม่ขายนะคะ รู้แบบนี้ทำไมคะไลฟ์สดเลยลุยขายของเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงต้นปีที่มีกำไรในเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องความรัก ทุกปัญหาของความรักนะคะ หรือการมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเนี้ยจะต้องแก้ไขปัญหาโดยการหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันค่ะ ถ้ายังรักกันนะ ก็ต้องรับฟังกันเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ ที่สำคัญในชีวิตคู่เนี่ยถ้าคนหนึงร้อนคนหนึงต้องเย็นนะถึงจะเป็นการประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ค่ะ เรื่องสุขภาพ ถ้าเกิดว่าใครเกิดลัคนาราศีพิจิกแล้วมีโรคประจำตัวนะ ในกรณีนี้จะต้องระมัดระวังให้มากค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่โรคจะกำเริบขึ้นมาได้นะคะ มงคลเสริมลัคนาราศีในช่วงต้นปีนี้นะคะ ดาวประจำตัวของคนเกิดลัคนาราศีพิจิกเนี่ยหมดแรงอ่อนกำลังนะคะ เดินไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นดาวประจำตัวคือดาวอังคาร เป็นตัวแทนของนักรบ เป็นตัวแทนของความกล้าความขยันนะคะ พี่แก้วแนะนำให้เสริมมงคลโดยการไปไหว้เทพที่เป็นนักรบค่ะ อย่างเช่น องค์พระขันธกุมารก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นในทางไทยบ้านเรานะคะ จะเป็นมหาราชผู้กู้ชาติก็ได้ท่านก็เป็นนักรบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ได้ จะได้เป็นมงคลเกิดกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต รับต้นปีพุทธศักราช 2568 นี้ค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม วันที่1ถึง15 นะคะ รับปีใหม่มาเรื่องการงานมีข่าวดีเลยนะ ใครที่หางานมาก่อนนี้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะคะ ต้นปีนี้ได้งานทำรับปีใหม่เลยค่ะ มีข่าวดีในเรื่องงานนะ การติดต่อการเจรจานะคะ การปิดดีลลูกค้านะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการงานทุกอย่างรับต้นปีประสบความสำเร็จเลย แปลว่าการงานดีรับต้นปีนะคะ เรื่องการเงินถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนว่ารายจ่ายเป็นเรื่องปกตินะในเศรษฐกิจยุคนี้ถูกต้องไหมคะ แต่ก็มีเงินหมุนเวียนค่ะ แปลว่าจ่ายไปก็มีรายรับเข้านะคะ จ่ายไปก็ได้มา คนเกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องเงินได้นะคะ เรื่องความรักคนรักแพ้ทางคุณเขาแล้วแหมลัคนาราศีธนูได้ยินแบบนี้ยิ้มละสินะคะ แพ้ทางคืออะไรคะคนรักแพ้ทางก็อยากจะอยู่ใกล้ๆนะคะ ห่วงใยอยากจะดูแลเอาใจใส่คุณไปทุกๆเรื่องเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าอิจฉามากกว่ารักลัคนาราศีอื่นๆนะคะ มงคลเสริมลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธปางสมาธิค่ะ เพราะฉะนั้นรับต้นปีไปไหว้พระปางสมาธิเสริมมงคลกันหน่อยนะคะ จะเป็นพระแก้วมรกตก็ได้ค่ะ หลวงพ่อโสธรก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหลวงพ่อยิ้มรับฟ้านะคะ ที่วัดระฆังก็ได้ค่ะ หรือถ้าอยากจะเป็นพระปางสมาธิด้วยรวยด้วยนะคะ ก็ไปไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏค่ะ แบบนี้จะเป็นมงคลเสริมดวงชะตาให้กับคุณในช่วงต้นปีนี้ค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนะคะ วันที่1ถึง15 ค่ะ เรื่องการงานมีการลงทุนเพิ่มเติม แปลว่ามีการเป็นการขยับขยายแล้วถูกต้องไหมลงทุนเพิ่มเติมขยายงานเพิ่มเติมนะคะ หรือบางคนถ้าทำงานในองค์กรหน่วยงาน ก็มีภาระหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบในลักษณะที่ทำให้หน้าที่การงานเติบโตขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ การทำงานเนี่ยหรือความก้าวหน้าหรือความสำเร็จในการงานเนี่ยจะเกิดอยู่บนพื้นฐานของการแก้ปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องการงานมีก็เป็นเรื่องธรรมดาแก้ไขได้แก้ไขไปค่ะ เรื่องการเงิน มีรายจ่ายมากมายรอบตัวเลยนะคะสำหรับลัคนาราศีมังกร จ่ายเงินเยอะรายจ่ายมาก ภาระก็แยะนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนมากถ้าเป็นช่วงรายจ่ายมากอย่างเงี้ยพี่แก้วก็จะแนะนำเป็นมาตรฐานว่าใช้เงินอย่างประหยัด แล้วก็ใช้ไปกับเรื่องที่จำเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นก็งดก่อนค่ะ ความรักในกรณีที่ยังโสดยังเป็นโสดก็โสดอยู่อย่างเงี้ยค่ะโสดต่อไปยาวๆเลยนะคะ happy กว่าเยอะนะ ส่วนคนมีคู่ค่ะ มีคนเดียวปวดหัวจะแย่แล้วนะคะ มีคนรักคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นอย่านอกใจคนรักค่ะ พี่แก้วบอกได้เลยนะในช่วงครึ่งเดือนแรกคนเกิดลัคนาราศีมังกรนะ ใครมีกุ๊กกิ๊กนะหรือนอกใจคนรักนะชีวิตบรรลัยแน่นอนค่ะสำหรับครึ่งเดือนแรกลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นจากความประมาททำให้เจ็บตัว และที่สำคัญอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ มงคลเสริมลัคนาราศีพญานาคราชนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญ ที่คนเกิดลัคนาราศีมังกรควรไปไหว้สักการะค่ะ พญานาคราชมีที่ไหนบ้างคำชะโนดก็ได้ใช่ไหมปู่อือลือก็ได้ค่ะ อยู่บึงกาฬหรือจะเป็นพญานาคราชต่างๆ ในวัดดังๆต่างๆ หรืออยู่ในสถานที่ที่มีชื่อเสียงต่างๆ ที่ศรัทธาพญาศรีสัตตนาคราชก็ได้นะคะ นครพนมนะไปไหว้สักการะเป็นมหามงคลเสริมดวงชะตารับต้นปีให้เกิดทรัพย์เกิดเงินและร่ำรวยค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีกุมประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนะคะ วันที่1ถึง15 เรื่องการงานรับต้นปีการงานไม่ลงตัวนะคะ ไม่ค่อยราบรื่นนะงานมีความยากนะ มีอุปสรรคที่ทำให้งานเกิดปัญหา แล้วก็ทำให้คุณเกิดความกดดันด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะในการติดต่องานในการทำธุรกิจ จะมีความคลาดเคลื่อน ในการเจรจางาน มีความคลาดเคลื่อนในการนัดหมายนะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลเรื่องการดีลงานการประสานงานการนัดหมายตรงนี้ให้ดีค่ะ เรื่องการเงิน เงินที่คิดว่าได้แน่โอ้โหรอเลยได้แน่จะไม่ได้นะคะ ค้าขายก็แทบจะไม่ได้กำไรอาจจะใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ไม่เข้าเนื้อก็ดีแล้วถูกไหมคนที่ทำธุรกิจงดลงทุนค่ะ อย่าใช้เงินก้อนใหญ่งดการเสี่ยงโชคด้วย แล้วก็ใช้เงินเท่าที่จำเป็น เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ เงินไหลออกไปแล้วไม่กลับคืนนะคะ เรื่องการเงินต้องระมัดระวังให้ดีเลย เรื่องความรักค่ะ อันนี้ก็ดีหน่อย ใครมีคนรักจะได้โชคได้ลาภจากคนรักได้ข่าวดีได้ของขวัญก็เป็นไปได้นะคะ คนรักอาจจะเซอร์ไพรส์ซื้อของขวัญปีใหม่ให้ก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องระวังว่าอาจจะมีปัญหาทำให้ขัดแย้งกัน หรือมีเรื่องที่ทะเลาะกันบางอย่างต้องระวังความขัดแย้งตรงนี้ด้วยค่ะ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะคะ เพียงเท่านี้แหละนะ ปัญหามันก็ผ่านไปแล้ว สุขภาพค่ะ คนเกิดลัคนาราศีกุมเนี่ยนะปัญหาสุขภาพทางกายมันไม่เท่าไหร่นะ แต่หนักไปทางวิตกกังวลกดดันคิดมากซะมากกว่าก็เลยอาจจะทำให้นอนไม่ค่อยหลับอะไรแบบนี้นะคะ ปวดหัวไมเกรนนะสำหรับมงคลเสริมลัคนาราศีค่ะ ดาวประจำราศีเทพประจำราศีคือเทพพระราหูทรงครุฑเพราะฉะนั้นรับต้นปีไปไหว้สักการะเลยค่ะ เทพพระราหูทรงครุฑนะคะ เสริมเดชเสริมอำนาจเสริมบารมี เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายเป็นดีเป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตาค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมวันที่1ถึง15 การงาน เปิดต้นปีมาต้องตั้งสติเลย บางคนไปเที่ยวกลับมาถือว่าชาร์จแบตแล้วนะ พอเปิดทำงานหลังปีใหม่มันก็ต้องเข้าสู่โลกของความเป็นจริงแล้วนะคะ งานก็จะมีความยากค่ะ การทำงานมีอุปสรรคนะคะ ต้นปีนี้นะ หนักไปในทางแก้ไขปัญหา แก้ไขปัญหาในเรื่องธุรกิจการงานเสียมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นพี่แก้วแนะนำแบบนี้เลยค่ะทำงานตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นเป็นพอค่ะ เรื่องอื่นช่างมันนะคะ เรื่องการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะคะ บอกได้เลยเงินหายากค่ะ เงินไม่ได้หาเข้ามาง่าย ๆนะคะ ต้องเหนื่อยมากนะคะ ต้องมีความลำบากในการหาเงินพอสมควร เพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไร คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะ ที่สำคัญงดการเสี่ยงโชคและงดการลงทุนด้วยค่ะ ความรักในกรณีของคนมีคู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่คบอยู่นี้นะ ไม่ใช่คู่แท้กันนะคะ สุดท้ายความสัมพันธ์นั้นจะจบลงไป แล้วก็ไปด้วยกันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คบกันแล้วไม่ใช่คู่กันก็ต้องทำใจเลยว่าต้องจบนะคะ เรื่องสุขภาพ คนเกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยพี่แก้วอยากให้ไปตรวจร่างกายอะปีที่แล้วคุณตรวจร่างกายประจำปีหรือยังคะถ้ายังไม่ตรวจปีนี้ไปตรวจสักหน่อยดีกว่านะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยจะเจ็บป่วยด้วยโรคซุกซ่อนโรคซุกซ่อนคือโรคอะไรอะโรคที่เราเป็นแล้วเราไม่รู้ตัวไงบางทีมารู้ตัวตอนเป็นเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกคนเกิดลัคนาราศีมีนไปตรวจร่างกายหน่อยดีกว่าเอาให้ชัวร์ว่าเอ้ยบางคนเป็นไขมันความดันและไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยมารู้อีกทีเส้นเลือดสมองแตกแบบนี้อันตรายนะคะมงคลเสริมลัคนาราศีลัคนาราศีมีนเนี่ยก็เหมือนกับลัคนาราศีธนูนะคะมีดาวพฤหัสบดีเป็นเทพประจำราศีหรือเป็นดาวประจำราศีซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธรูปปางสมาธิเพราะฉะนั้นรับต้นปีเนี่ยไปไหว้พระพุทธรูปปางสมาธิให้เป็นมงคลชีวิตเลยค่ะสำคัญของคู่บ้านคู่เมืองเลยพระแก้วมรกตนะคะหรือหลวงพ่อโสธรก็ได้จะเป็นหลวงพ่อยิ้มรับฟ้านะคะที่วัดระฆังก็ได้เหมือนกันนะคะหรือจะเป็นพระพุทธธรรมกายเทพมงคลเป็นพระปางสมาธิที่มีองค์สูงใหญ่มากๆนะคะอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญอ่ะหรือถ้าเกิดเป็นพระปางสมาธิไปไหว้ด้วยแล้วก็เสริมมงคลให้รวยด้วยอ่ะเพราะการเงินก็มีปัญหาถูกไหมคะไหว้พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏก็ได้ก็ถือเป็นพระปางสมาธิจะได้เป็นมงคลคุ้มครองเสริมดวงชะตาในช่วงต้นปีนี้ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมนะสำหรับลัคนาราศีตุลจนถึงลัคนาราศีมีนนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดนะข้อมูลการอัปเดตดวงชะตาแบบนี้พี่แก้วมาอัปเดตให้ทั้งในช่วงครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังเลยก็ต้องกดติดตามกันไว้ติดตามรับชมดวงชะตาของตัวเองในช่วงครึ่งเดือนหลังด้วยนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่แก้วด้วยนะคะที่ Fastduang Community ของคนชอบดูดวงดวงเด่นแม่นยำทันใจต้อง Fastduang ค่ะ